อ่ามาอีกแล้วนะครับ นะครับ ท่าน อาร์ ซี ดี จันเจ้า
สวัสดีครับ
กาแฟจัดส่งกาแฟไปที่ไหนครับเนี่ย
อันนี้ไปเพื่อนบ้านครับผม
อ๋อ มีกาแฟคอลลาเจน
ใช่
คอลลาเจน แล้วก็ นี่ อันนี้อะไร นี่ white coffee white coffee
Coffee White coffee ครับผม
สูตรน้ำตาลน้อย โอ้โห ส่งไปให้ที่บ้าน เอาไปขายหรือเอาไปใช้ด้วยเนี่ย
ใช้ด้วยขายด้วยครับ
ขายด้วย ขายด้วย
ใช่ถ้าถ้าใช้คนเดียวเดี๋ยวจะหมดช้า ต้องใช้ด้วยขายด้วย
โอ้ อัดเป็นกระสอบ ขายดีจริงๆนะเนี่ย
แน่นอนครับผมสินค้าสุเรียน สุดยอดอยู่แล้ว
อืม ส่ง ส่งเป็นประจำใช่ไหมครับ
นานๆทีหนึ่งครับผม สองสามเดือนครั้งหนึ่งครับ
สั่ง สั่งที่หลายลังนะ
สามทีหนึ่งก็หลายลังครับผม วันนี้แค่สามลังเอง
กาแฟคอลลา คอลลาเจน บวกผสม white coffee white coffee อ่า กาแฟสูตรน้ำตาลน้อย โอเค โอเค ขายดี ขายดี
ครับ